สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่กำลังรับชมช่องยุ้ยอยู่นะขณะนี้นะคะยุ้ยอยู่ที่ศูนย์ออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีค่ะ เช่นเดิมเลย ต้องบอกว่าวันนี้มีรถรุ่นใหม่มาแนะนำลูกค้าค่ะ เป็นรุ่นที่กำลังมาแรงและลูกค้ากำลังนิยมมากๆเลยนะคะ ในรุ่น Next Gen Ranger ของรุ่น Sport ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ค่ะลูกค้าให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะลูกค้า มาพร้อมด้วยขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะคะลูกค้า ราคาตัวเกียร์ธรรมดาเริ่มจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็เกียร์ออโต้เริ่มจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ส่วนในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะคะ ที่ลูกค้าถามถึงเยอะมากๆ ก็อยู่ในราคาที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ ทั้ง สาม รุ่นสามารถเพิ่มเติมออปชันได้นะคะ อันนี้เป็นออปชันความปลอดภัยสูงสุดนะคะ มาจากโรงงานได้เลยในออปชันราคาที่ สามหมื่น บาทนะคะ ในคันนั้นถ้าเกิดว่าจะต้องการเพิ่มออปชันสามารถติดต่อยุ้ยได้นะคะ ยุ้ยส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าก่อนได้ แต่สำหรับในคันนี้ค่ะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อในเกียร์ออโต้นะคะ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท มาดูนะคะว่าในรุ่นนี้เดิมๆ standard ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่ากระจังหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็โฉมใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบสีกราไฟต์ดำเงาแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ มาพร้อมด้วยไฟตัว C นะคะ ไฟตัว C ตัวนี้เป็นไฟแบบว่า แอล อี ดี นะคะ กลางคืนส่องสว่างกลางคืน แล้วก็ไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ให้ความส่องสว่างสูงสุดมากเลย เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวรถกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมด้วยค่ะ คิ้วล้อขนาด สาม นิ้วแบบดำด้านแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้มีมาให้ทุกคันเลยนะคะ ตัวแม็กยางเดิมของเรานะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Goodyear ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมด้วยแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ส่วนตัวกระจกด้านข้างค่ะ มาพร้อมด้วยไฟวิ่งเลี้ยวไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ สามารถปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ในรุ่นตัวสปอร์ตของเรานะคะ มือจับประตูก็จะเป็นสีกราไฟต์ค่ะ ก็คือจะเข้าชุดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวมือจับประตูแบบนี้นะคะ ตัวบันไดด้านข้างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการออกแบบใหม่นะคะ เล่นลายแล้วก็สามารถเพิ่มเติมตัวนี้ก็คือกันลื่นนะคะ ที่เราเพิ่มเติมมาให้ลูกค้านะคะ เวลาสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็สามารถขึ้นลงได้สบายเลยค่ะ ด้านท้ายของตัวกระบะของเรานะคะ ก็มาพร้อมด้วยตัวครอบกระบะแบบนี้นะคะอ่าเราก็จะมีใส่เพิ่มเติมตัวแม็กไลเนอร์ให้อีกทีนะคะ แต่ว่าตัวครอบแบบนี้ต้องบอกว่าการใช้งานง่ายมากๆนะคะ ส่วนตัวฝาท้ายของเรานะคะ ก็จะน้ำหนักค่อนข้างเบาเลย มีตัวช่วยผ่อนแรงด้วยในรุ่นสปอร์ตอ่าน้ำหนักเบามากๆ ต้องบอกว่าในรถของเรานะคะ น้ำหนักขนาดรถขนาดนี้นะคะ ความแข็งแรงน้ำหนักของเราก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฝาท้ายเนี่ยการใช้งานต้องบอกว่านี่เป็นผู้หญิงสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ สังเกตตัวกระบะนะคะท้ายกระบะของเรานะคะ ตัวซุ้มล้อของเราเนี่ยจะขนาดค่อนข้างนะคะ ก็คือตัวโช้คอัพเนี่ยจะอยู่ ด้านนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยซุ้มล้อของเราก็คือจะแคบลงนะคะ ตัวภายในของเราก็จะกว้างขึ้นสำหรับการใช้งานของลูกค้าสามารถยกของด้วยรถโฟล์คลิฟต์นะคะ หรือว่ายกพาเลทเนี่ยได้ด้วยรถรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยสามารถนำขึ้นท้ายกระบะได้เลยง่ายๆ ขนาดเนี่ยสามารถยกได้เลย ไม่จำเป็นต้องยกมาไว้ด้านท้าย แล้วก็ให้คนช่วยยกขึ้นท้ายกระบะอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่จำเป็นแล้วเนาะของเราออกแบบมาการใช้งานก็คือให้สะดวกสบายต่อการใช้งานสำหรับลูกค้าเลยค่ะ นะคะส่วนฝาท้ายก็ออกแบบใหม่ค่ะลูกค้าออกแบบลายแบบนี้เลยเป็นแบบ Next Gen Ranger นะคะอ่าแล้วก็มาพร้อมด้วยนะคะกล้องถอยหลังค่ะลูกค้ากล้องถอยหลังแบบฝังโลโก้แบบนี้ปกติจะมีเฉพาะในรุ่น Wildtrak เท่านั้น แต่ของเรามีทำมาให้ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ ส่วนตัวกันชนท้ายค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมด้วยกันลื่นออกแบบมาใหม่เลยนะคะ จะเป็นสีเดียวเป็นสีกาไฟทั้งหมดเลยก็คือสำหรับตัวรถนะคะ รถในรุ่นนี้ก็คือจะมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะสำหรับรถกระบะ Next Gen ของเราก็จะมีตัวบันไดเหยียบนะคะ เหยียบขึ้นท้ายกระบะแบบนี้นะคะ ปีนขึ้นลงก็ค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่าตัวรถกระบะของเราเนี่ยจะกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นลงหรือว่าการหยิบของอาจจะลำบากนิดนึง ก็เลยต้องมีการเหยียบที่เหยียบขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ เพิ่มเติมการใช้งานให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวภายในค่ะลูกค้านะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าในรุ่น สี่ ประตูของเราเนี่ยมีแอร์ตอนหลังมาให้ลูกค้าแล้วนะคะแอร์ตอนหลังตอนนี้ก็คือเอ่อลูกค้าเนี่ยถามเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะเลย นะคะ ก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับในรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเบาะหนังเป็นสเปคโรงงานสวยมากๆนะคะ เดินลายให้ลูกค้าแบบว่าเป็นในเฉพาะในรุ่นตัวสปอร์ตเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าค่ะลูกค้าต้องบอกว่าด้านหน้าก็ความคุ้มค่าที่ลูกค้าอยากชมมากๆ อยากทดลองขับมากๆเลยนะคะอของเราในรุ่นนี้จะเป็นเกียร์หก สปีดนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยตัว ช่องชาร์จ wireless นะคะ ตัวนั้นสามารถใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็พร้อมด้วยช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ Type C ค่ะ ตัวหน้าจอกลางของเรานะคะ จะเป็น Sync เอ โฟร์ ค่ะลูกค้า สามารถเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงได้ง่ายมากๆ หน้าจอก็ใหญ่และใช้งานง่าย มาพร้อมด้วยหน้าปัดดิจิตอลค่ะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ การเพิ่มเติมฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถตั้งได้ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะคะ ในรุ่นตัวสปอร์ตของเราเนี่ยต้องบอกว่าเบาะหนังก็สวยนะคะ ออกแบบมาเป็นเฉพาะรายในรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยปุ่ม Push Start ค่ะลูกค้าไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆอ่าสำหรับในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ ต้องบอกว่าเราสามารถใช้งานใน FordPass Connect ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิด ล็อกรถ เปิดรถในระยะไกลได้แล้วสามารถสตาร์ทรถนะคะเปิดแอร์รอได้นะคะ สามารถหน่วงได้ถึง สิบห้า นาทีเลย ต้องบอกว่าความคุ้มค่าในการใช้งานในอากาศร้อนๆของเราประเทศไทยแบบนี้นะ เปิดใช้งานเนี่ยแอร์หน่วงได้ถึง สิบห้า นาทีถึงว่าดีมากๆนะคะ อยากให้ลูกค้ามาลองสัมผัสดูก่อนนะคะ สามารถติดต่ออยู่ได้นะคะ ที่สาขาปทุมธานีค่ะลูกค้า นะคะ เราจะมีให้รถให้ลูกค้าเลือกอทดลอง test เนี่ยค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้จะมีในรุ่นสปอร์ตให้ลูกค้าชมรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็รุ่น Y Wildtrak ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะชมแบบรุ่นไหนและลอง test แบบรุ่นไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีในรุ่นรถ standard ให้ลูกค้าชม และก็รุ่นที่แต่งโชว์ให้ลูกค้าชมแล้วนะคะ สามารถติดตามคลิปต่างๆของยุ้ยได้นะคะ เราจะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แต่งให้แล้วนะคะ ที่ยุ้ยลงไปนะคะ ส่วนในรุ่นนี้ก็ถ้ามีการแต่งหรือว่าเพิ่มเติมในรุ่นอื่นๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยุ้ยถ้ามีอะไรใหม่ๆยุ้ยจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ